<laughs>
จริงๆ
ยังไง
ตอนนี้คุณ นี้ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมงงไปหมดแล้วนะตอนนี้นะครับ งง
มีอะไรน้องกัน
ฮะผมชอบเล่นกับแบบ
<laughs> เฮ้ยได้ยินนะ
หน้าตัวสั่นนั้นเนี่ย